สนับสนุนโดยฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter ฟอกฝุ่น PM 2.5 ปุ๋ยตรากระต่าย
ครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตา 5:30 นเจอกันเป็นประจำนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีการแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยโดยขอให้ทุกฝ่ายนะครับถอย แล้วไปพึ่งกลไกในสภาในการยุติความขัดแย้งและบอกว่าเตรียมจะยกเลิกพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงปรากฏว่าวันนี้ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศฉบับนี้แล้วมีผลตั้งแต่เที่ยงที่ผ่านมาครับ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเรื่องยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครประกาศข้อกำหนดและคำสั่งที่เกี่ยวข้อง โดยมีรายละเอียดโดยสรุปนะครับว่าตามที่ได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมและประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตกรุงเทพฉบับที่ 2 วันที่ 16 ตุลาคมปัจจุบันเหตุการณ์ร้ายแรงอันเป็นเหตุให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนั้นได้คลี่ ติลงโดยอยู่ในภาวะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการบังคับใช้มาตรการตามที่กำหนดในกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาได้ตามปกติแล้วจึงขอให้ข้อ 1 ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครทั้ง2ฉบับ และข้อ 2 บรรดาข้อกำหนดประกาศและคำสั่งที่ออกตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 อันเนื่องจากได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครตามที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงดังกล่าวเป็นอันสิ้นสุดลง ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม 2563 เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป นายกรัฐมนตรี และเมื่อมีการยกเลิกประกาศสถานการณ์กลางอากาศทันที แต่ก่อนหน้านั้นนะครับกอรช.ได้แถลงข่าวภาพรวมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนางสาวกันนานัทภาธรสืบนุกูลโฆษกกอรช.บอกว่าการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็มีการมุ่งหน้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลมีการกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่ตำ แยกอุรุพงษ์แยกอุรุพงษ์ก่อนขบวนจะไปสิ้นสุดที่เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ภาพรวมการชุมนุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่บริเวณลานพ่อขุนมรามคำแหงมีการรวมตัวของกลุ่ม2กลุ่มครับก็คือกลุ่มแนวร่วมเทิดทูนสถาบันและกลุ่มราษฎร63เมื่อวานทุกคนก็ได้เห็นภาพ วันนี้อยากให้ทุกท่านได้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่ก่อนจะมีการปะทะกันแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น จากนั้นทีมงานของกรช.ก็เปิดคลิปวิดีโอเหตุการณ์ให้สื่อมวลชนได้ดูนะครับซึ่งคุณกนนัทเนี่ยบรรยายว่าก่อนที่จะเป็นภาพกลุ่มแนวร่วมเทิดทูนสถาบันกระทำการรุนแรงเนี่ย
วานทุกคนได้เห็น
จะเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือกลุ่มคณะราษฎรใช้วาจายั่วยุหยาบคาย สิ่งที่กำลังจะบอกทุกท่านก็คือเราไม่ได้มาเพื่อบอกว่าฝั่งไหนผิดมากกว่ากันในเหตุการณ์นี้แต่ถ้าเกิดไม่มีการยั่วยุด้วยวาจาถ้อยคำที่รุนแรงไม่มีการด่าทอกันตั้งแต่แรกก็คงจะไม่มีเหตุการณ์ต่อเนื่องไปจนทำให้อารมณ์เนี่ยมันมีอารมณ์โมโหขึ้นมาแล้วก็นำมาซึ่งการทะเลาะวิวาทจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุผลในตัวมันเองจึงอยากให้ทุกท่านนำเสนอให้ครบทั้งสองด้านไปฟังเสียงครับ
ในเหตุการณ์นี้ถ้าไม่เกิดการยั่วยุ ด้วย วาจา ถ้อยคำที่รุนแรงด่าทอกันตั้งแต่แรก ก็คงจะไม่ต่อเนื่องไปจนถึงทำให้มีอารมณ์โมโหกันขึ้นมาแล้วก็นำมาซึ่งการทะเลาะวิวาทเกิดเหตุเพศภัยกับร่างกายกันขึ้นมา จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้
คุณกนนัทบอกอีกว่าสำหรับความผิดมากหน่อยก็คงจะเป็นกลุ่มแนวร่วมเทิดทูนสถาบันที่เข้าไปทำร้ายร่างกายก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายแต่เราแค่อยากเตือนสติว่าให้รับฟังข้อมูลข่าวสารทั้งสองฝั่งถ้าเราถอยกันมาคนละก้าวเคารพสิทธิซึ่งกันและกันไม่ยั่วยุตามที่นายกรัฐมนตรีแถลงการเมื่อวานนี้เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทางด้านพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผบชน.บอกว่าเหตุการณ์ปะทะที่บริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหงมีผู้ชุมนุมฝ่ายราษฎรที่ถูกทำร้ายร่างกาย2คนเข้าไปแจ้งความกับตำรวจแล้วยืนยันว่าตำรวจจะสืบสวนทำคดีอย่างตรงไปตรงมาไม่ว่าผู้ชุมนุมฝ่ายไหนกระทำผิดก็ต้องดำเนินคดีในมาตรฐานเดียวกัน ทั้งนี้จะต้องมีการตรวจสอบกลุ่มคนใส่เสื้อเหลืองในทุกมิติเช่นกันว่ามีการปลุกระดมหรือว่าชักชวนให้มีการชุมนุมหรือไม่รวมถึงมีท่อน้ำเลี้ยงหรือเปล่านะครับ ทางด้านมหาวิทยาลัยรามคำแหงวันนี้ก็ได้ออกมาแถลงแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเมื่อวานนี้นะครับพร้อมตั้งกรรมการสอบขึ้นมาครับดูว่ามีบุคลากรคนไหนที่ไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ถ้ามีโทษหนักสุดก็คือไล่ออกพร้อมกับขอให้ทุกฝ่ายอดทนอดกลั้นยึดหลักสันติวิธีไว้และก็ขอให้เคารพคนที่เห็นต่างด้วยครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงชี้แจงเหตุกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันบุกฝ่าแนวกั้นตำรวจไปทำร้ายนักเรียนนักศึกษาคณะราษฎรจนมีเด็กบาดเจ็บหลายรายเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับโดยบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างสุดซึ้งและมีความห่วงใยเด็กๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม พร้อมยืนยันว่ารามคำแหงไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงขอตำหนิทั้งบุคลากรหรือนักศึกษาไม่ว่ากลุ่มใดที่ใช้ความรุนแรง นอกจากนี้จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องราวทั้งหมดถ้าพบว่ามีบุคลากรของทางมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำการร้ายแรงก็จะดำเนินการอย่างเคร่งครัด หากพบว่ากระทำผิดวินัยร้ายแรงก็จะสั่งไล่ออก หากใครมีหลักฐานว่าใครเป็นผู้ที่ลงมือทำร้ายก็พร้อมที่จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเต็มที่พร้อมขอให้คนที่เจ็บนะครับแสดงตัวออกมาเพื่อรับความช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยด้วย
หากพบว่านะครับขอย้ำนะครับ หากพบว่ามีบุคลากรของมหาวิทยาลัยเข้าไปเกี่ยวข้อง กับการกระทำที่ก่อให้เกิดความรุนแรง เราจะตั้งกรรมการดำเนินการทางวินัยอย่างเคร่งครัดต่อไปเราไม่ได้ปล่อยและทางตำรวจเองก็ไม่ได้ปล่อยนะครับเราใช้ความพยายามเต็มที่ในการที่จะไม่มีการจัดการชุมนุมในเวลาเดียวกัน หรือสถานที่เดียวกัน เราพยายามแล้วนะครับพยายามพูดคุย
ก่อนหน้านั้นนะครับเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยมีการยื่นหนังสือถึงอธิการบดีให้ดำเนินคดีกับกลุ่มปกป้องสถาบันทำร้ายร่างกายนักศึกษาเพื่อทวงถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมให้เวลาตอบข้อสงสัยภายใน7วันถ้าเกิดไม่ได้รับคำตอบนะครับจะมีการรวมกลุ่มของกลุ่มนักศึกษาเพื่อทวงถามคำตอบอีกครั้ง และตอนบ่าย 3ที่ผ่านมาก็มีการนัดชุมนุมกันที่สน.หัวหมากเพื่อสอบถามความคืบหน้าทางคดีด้วยครับ และถึงแม้ว่าตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรจะเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกนะครับแต่ทางด้านเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่านายกไม่ต้องทำตามข้อเรียกร้องไม่ต้องลาออกขณะที่รองโฆษกพรรคเผยว่าที่ประชุมมีมติให้สสพรรคจัดกิจกรรมปกป้องสถาบันครับ พรรคพลังประชารัฐได้ประชุมพรรควาระพิเศษนะครับโดยมีแกนนำพรรคและสมาชิกพรรคเข้าร่วมการประชุมเช่นนายอนุชานาคาสายเลขาธิการพรรคนายวิรัตรัตนเศรษฐ์นายสมศักดิ์เทพสุทินแต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ปรากฏตัวเข้าร่วมการประชุมด้วย นายอนุชายืนยันว่าพรรคพลังประชารัฐมีจุดยืนที่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ไม่จำเป็นต้องลาออกตามข้อเรียกร้องของกลุ่มคณะราษฎรครับ
ทางพรรคมีจุดยืนแน่นอนครับว่า มีความคิดว่านายกเนี่ยคงไม่ต้องลาออกนะครับ แล้วก็ มีคิดว่าท่านนายกเนี่ยนะครับไม่ได้ทำอะไรผิด ท่านนายกเนี่ยบริหารงาน ชาติบ้านเมืองมาเนี่ยก็ด้วยความราบรื่นด้วยความตั้งใจและมีเจตนารมณ์ที่จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
นายอนุชายังบอกถึงความเห็นต่างว่ามีได้แต่ไม่จำเป็นต้องบังคับกันว่าจะต้องทำแบบไหนเพราะนั่นไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่จะต้องมีการพูดคุยร่วมกันทุกภาคส่วนเพื่อหาข้อยุติของปัญหาอย่างสันติวิธี ส่วนสถานการณ์จะบานปลายหรือไม่ถ้าเกิดครบเส้นตาย3วันนายอนุชาก็บอกว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่เกิดจากผู้ชุมนุมไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลพร้อมขอฝากไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุมว่าขอให้เชื่อมั่นในการพูดคุยของสภาเพราะมีตัวแทนของประชาชนเพื่อหาทางออกร่วมกัน ขณะที่นายสารพจน์สุขศรีเมืองสสนครศรีธรรมราชในฐานะรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐแถลงภายหลังการประชุมสสพรรคนัดพิเศษนะครับว่าที่ประชุมมีมติให้สมาชิกและสสทุกคนปกป้องสถาบันและสามารถจัดกิจกรรมในพื้นที่เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีเช่นการใส่เสื้อสีเหลืองและออกมาเคลื่อนไหวแสดงจุดยืนเพื่อให้คนที่มีความเห็นต่างอีกฝ่ายนะครับได้เห็นว่ายังมีคนอีกจำนวนมากที่รักและพร้อมจะปกป้องสถาบัน อย่างไรก็ตามยืนยันว่าจะไม่มีกลุ่มมวลชนมาปะทะกันอย่างแน่นอนเพราะส่วนใหญ่ผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองเป็นคนวัยทำงานและผ่านการชุมนุมมาหลายครั้งเว้นแต่จะมีคนที่ต้องการสร้างสถานการณ์ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้จัดกิจกรรมแสดงจุดยืนในการปกป้องพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันหลักของชาติด้วยนะครับ ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาและข้าราชการก็พร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองแบบนี้โดยมีศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภากล่าวนำคำปฏิญาณแสดงจุดยืนในการปกป้องพิทักษ์และเทิดทูนสถาบัน หลังจากนั้นสมาชิกวุฒิสภาและข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชา ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ให้นายกลาออกและให้แก้ไขรัฐธรรมนูญรวมถึงการดำเนินการหลังจากที่เปิดการประชุมสมัยวิสามัญ แต่ย้ำว่าวุฒิสภาจะไม่ตั้งธงใดๆในการทำหน้าที่ครับ นอกจากสสพรรคพลังประชารัฐที่มีการรวมตัวและจะจัดกิจกรรมกันแล้วนะครับวันนี้ยังมีการรวมตัวชุมนุมของกลุ่มที่เรียกว่ารวมพลังพิทักษ์ราชันที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะหลักสี่ด้วยเป็นการนัดรวมตัวโดยหมอเหรียญทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะซึ่งมีการรวมตัวกันเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ยืนยันว่าการชุมนุมครั้งนี้จะไม่ยืดเยื้อไม่ค้างคืนนะครับสถานการณ์ตอนนี้ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณอาทิตย์กะไหลเงินผู้สื่อข่าว Mono 29 สดทางโทรศัพท์อยู่กับเราแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนอฟครับตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับที่ศูนย์ราชการครับ
ครับตอนนี้นะครับประชาชนนะครับที่มีการสวมใส่เสื้อสีเหลืองนะครับแล้วก็มีการนำธงชาติก็เดินทางนะครับมารวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ราชการนะครับใกล้ๆกับทางบริเวณศาลปกครองแล้วก็ติดกับถนนแจ้งวัฒนะครับโดยตอนนี้นะครับมีการปิดทางเข้าออกของศูนย์ราชการนะครับหนึ่งช่องทางนะครับเพื่อที่จะให้กลุ่มประชาชนเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นครับโดยกิจกรรมในวันนี้นะครับก็คือนำโดยพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะครับโดยกิจกรรมวันนี้นะครับก็มีประชาชนเนี่ยเดินทางมาถึงกันตั้งแต่ประมาณเวลา 16:30 น.ครับผมแล้วก็ในเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ครับจะมีการจัดกิจกรรมคือการเคารพธงชาตินะครับแล้วก็มีการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันนะครับแล้วก็จะมีการเสร็จสิ้นกิจกรรมนะครับเพื่อไม่ให้กิจกรรมเนี่ยยืดเยื้อครับโดยเมื่อสักครู่นี้นะครับทางพลตรีนายแพทย์เหรียญทองเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นการออกมาแสดงพลังเพื่อที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ครับรวมไปถึง เป็นการแสดงพลังของกลุ่มคนเสื้อเหลืองนะครับที่อยากจะออกมาแสดงพลังนานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครเนี่ยเป็นแกนนำในการจัดตั้งขึ้นมานะครับมีการบอกว่าอยากให้มีการจัดก็ตนเองเนี่ยก็เลยมีการจัดในครั้งนี้ครับผมโดยทาง
ครับ
คุณหมอเหรียญทองเองเนี่ยก็บอกด้วยนะครับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็อยากให้มีความสงบไม่มีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเองเนี่ย ก็มีชายนะครับสวมใส่เสื้อสีเหลืองนะครับได้มีการเข้ามาชูป้ายข้อความแล้วก็มีการไลฟ์สดนะครับซึ่งข้อความบางช่วงบางตอนเนี่ยมีการไปกระทบกระทั่งไปการพาดพิงถึงพลเอกประยุทธ์นะครับทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่มาชุมนุมในวันที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเกิดความไม่พอใจแล้วก็เข้ามาแย่งในส่วนของป้ายข้อความนั้นออกครับทำให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยต้องเข้ามาห้ามเหตุการณ์เพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งหรือการทำร้ายกันเกิดขึ้นนะครับจากนั้นเนี่ยชายคนดังกล่าวก็ใช้วิธีในการอารยะขัดขืนครับมีการนั่งลงแล้วก็ไม่ยอมเดินไปไหนนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยใช้เวลากว่า10
ครับ อืม
นาทีนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะ อุ้มตัวชายคนดังกล่าวนะครับขึ้นรถของตำรวจนำไปสงบสติอารมณ์ เรียกได้ว่านำตัวไป ออกจากพื้นที่ชุมนุมนะครับเพื่อความปลอดภัยเนี่ยไปยังสน.ทุ่งสองห้องครับผม
อืมครับคือเป็นชายที่ใส่เสื้อเหลืองแต่มาที่การชุมนุมครั้งนี้แต่มีการวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหรอครับ
ใช่ครับก็คือใส่เสื้อสีเหลืองมาเป็นคล้ายกับผู้ชุมนุมเลยแล้วก็มีการชูป้ายข้อความแต่พอไปอ่านข้อความของชายคนดังกล่าวแล้วเนี่ยเป็นการ
อืม ครับ
บอกให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยลาออกไปเพื่อชาติ
อ๋อ
ทำให้ผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยอ่านแล้วอ้าวรู้สึกว่านี่ไม่ได้มาชุมนุม
อืม
แบบเดียวกับเราหรือเปล่าก็เลยเข้าไปต่อว่าชายคนดังกล่าวชายคนดังกล่าวเนี่ยก็ ไม่ได้พูดอะไรครับแต่ก็มีการถือมือถือมือนึงไลฟ์สดอยู่แล้วก็พอหลังจากนั้นมีการค่อนข้างที่จะอาจจะเกิดเหตุความรุนแรงได้เพราะว่ามีการเข้าไปฉุดกระชากกัน
ครับ
ตำรวจเนี่ยก็เลยต้องเข้ามารับระงับเหตุการณ์ไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เหตุการณ์เนี่ยบานปลายไปมากกว่านี้ครับ
ครับแล้วตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เองเนี่ยก็ใกล้เข้าสู่ช่วงของพิธีการสำคัญคือช่วง 6 โมงครับตอนนี้แกนนำเนี่ยก็มีการขึ้นไปพูดถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับผมแล้วก็ยังบอกด้วยว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีการจัดกิจกรรมที่มันใหญ่ขึ้นมีคนมารวมตัวกันมากขึ้นนะฮะถ้าเกิดกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของคณะราษฎรเนี่ยยังไม่หยุดการเคลื่อนไหวในลักษณะที่เขาไม่พอใจครับผม
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณคุณอาทิตย์กาไหลเงินมากนะครับรายงานจากที่ศูนย์ราชการนะครับยังไงถ้ามีอัปเดตเดี๋ยวพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาต่อกันที่วันนี้ศาลแขวงปทุมวันครับได้มีการปล่อยตัว นางสาวมายภัสราวลีนะครับเป็นแกนนำของกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยซึ่งการปล่อยตัวครั้งนี้เป็นการปล่อยตัวแบบไม่มีเงื่อนไขรวมถึงไม่ต้องวางทรัพย์สินประกันด้วยครับ เมื่อเวลาประมาณ 11 โมงนะครับศาลแขวงปทุมวันได้สั่งปล่อยตัวนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือว่ามายแกนนำกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยและสมาชิกกลุ่มประชาชนปลดแอกโดยไม่ต้องวางหลักประกัน และก็ไม่มีเงื่อนไขนะครับ ศาลพิจารณาว่าเป็นโทษเบาครับและยังเป็นนักศึกษาที่อยู่ระหว่างการสอบปลายภาคใช้เวลาในการพิจารณาประมาณ 40 นาทีไปฟังเสียงหน่อยครับ
ถือว่าได้รับความเป็นธรรมค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว คดีนี้เป็นคดีที่โทษไม่เกิน 2ปี
เอาพี่ยามาลงหน่อยติดช้า
ไม่เกิน 2 ปีนะคะ คือ
เอาลงนิดนึง
ถ้าตามกระบวนการจริงๆไม่ควรที่จะต้องออกหมายจับก่อนตั้งแต่แรก
บอกสิบอกนิดนึง
แต่ว่า พอมาขึ้นศาลแล้วหนูก็ได้เห็นการไต่สวนที่เป็นธรรมค่ะ เพราะว่าได้ศาลได้เล็งเห็นว่าหนูยังคงเป็นนักศึกษาอยู่แล้ว การแสดงออกทางการเมืองอะค่ะ ก็เป็นหนึ่งส่วนที่ประชาชนควรจะต้องทำได้ แล้วตัวหนูเองหนูก็เชื่อว่า เรายังมีความยุติธรรมอยู่บ้างในสังคมไทยค่ะ
ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับศาลอนุญาตให้ประกันตัวนายประสิทธิ์ครุธาโรจน์นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ถูกคุมตัวที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่และก็ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำนะครับเนื่องจากศาลพิจารณาว่าไม่มีพฤติกรรมหลบหนีและมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งโดยตีหลักประกัน 200,000 บาทซึ่งก็มีญาติและเพื่อนๆรวมถึงสสพรรคก้าวไกลเดินทางไปรับตัวนายประสิทธิ์ด้วยนะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกิดขึ้นสรุปมาให้ฟังกันนะครับช่วงหน้านะครับมาติดตามเหตุการณ์ท่อก๊าซระเบิดที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการที่ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากรายละเอียดตอนนี้เป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
อ่ะ งั้นบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้โห อันเนี้ยหนักเลย
ถ้าคุณคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัย งั้นมาฟังความจริงกัน
ในบุหรี่ไฟฟ้าก็จะมีนิโคติน สารพิษอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมีผลต่อปอด ทางเดินหายใจหัวใจหลอดเลือดหายนะและมะเร็ง
รู้ความจริงขนาดเนี้ย คิดเอาเองแล้วกันครับ
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
กล่องข้าวเมื่อวาน
เด็กขี้ลืมไม่อยากล้าง
รู้ไหมครับว่าอาหารค้างคืนทำให้เกิดแบคทีเรียได้
ซันไลท์พลัสแอนตี้แบคไม่ได้แค่ขจัดคราบมัน แต่ยังช่วยขจัดแบคทีเรียได้ถึง 99.9% ซันไลท์พลัสแอนตี้แบค
วันนี้บ้านมีอะไรมากกว่าที่คิด มีตัวเล็กที่เพิ่งรู้ว่าไม่เด็กแล้ว มีเรื่องหยอกกันจนซี้ปึก มีช่วงเวลาพิเศษให้กันได้มากขึ้น เพราะบ้านเป็นได้มากกว่าที่เคย
เฟรนลิขิตบันดาลชักพา
บางครั้งชอบอะไรเหมือนกันแค่ทักทายกันลิขิตกลายมาเป็นเพื่อน คนเนี้ยเป็นพี่เป็นน้องไม่ต้องเรียกร้องก็ลิขิตเป็นเพื่อน เฟรนลิขิตได้ด้วยฮานามิ
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย ใหม่วาสลีน UV Lightening Plus พร้อมสูตรใหม่กลูตาโกลให้ผิวคุณดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับใน 7 วัน สนุกเต็มที่ดูกระจ่างใสใน 7 วัน
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
บอกลาสิ่งสกปรกและแบคทีเรียบนเส้นผม ด้วย Clear Men Deep Clean ผสานพลัง Activated Charcoal ทำความสะอาดล้ำลึกช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย 99%พร้อมจบปัญหารังแค Clear Men Deep Clean ใหม่แพ็คคู่สุดคุ้ม
อยากได้ขนมไทยเย็นๆ ว้าวๆอ่ะ
วอยเช่น Delight ใหม่ไง จัดเต็มสาคูแคนตาลูปเป็นไอติมแท่งอร่อยว้าว เต็มรสแคนตาลูป น้ำกะทิแท้ๆ เต็มคำสาคูเหนียวนุ่ม ใหม่ ลองเลย อร่อยทั้ง 3รสใหม่วอยเช่น Delight
เคล็ดลับผิวฉ่ำวาวของเก๋
ส่วนนี่ของโบค่ะ
ไม่อยากหน้าวาวเป็นหนังปลาทู ใช้
ฮอนเซรั่มเบิร์ส
ครีมแตกตัวเป็นเซรั่มไฮยากลูตาบูสให้ผิวฉ่ำใสอิ่มน้ำ
ขอผิวสวยด้วยคน
ฮอนเซรั่มเบิร์สหน้าสดก็ยังดูใส
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
จัดไป 3D
เพื่อลูก
จัดมาโดนใจเต็มเต็มดูเม็กซ์ดูโกล 3D
แนะนำใหม่สูตรผสมใยอาหาร 3 ชนิด
สนับสนุนโดย หัวเว่ย MateBook 14 ให้คุณได้มากกว่า
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดัง เหตุการณ์ท่อก๊าซระเบิดที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมา นอกจากจะทำให้อาคารบ้านเรือนรวมถึงรถยนต์ของประชาชนได้รับความเสียหายแล้ว ยังทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะครับ โดยสาเหตุเนี่ยเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นคนงานที่ซ่อมถนน ใช้เครื่องขุดเจาะไปเจาะโดนท่อ จนทำให้เกิดเหตุการณ์ระเบิดดังกล่าวไปดูภาพครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ท่อก๊าซระเบิดที่จะเห็นเปลวไฟพวยพุ่งขึ้นฟ้านะครับจนสามารถเห็นได้ไกลอย่างน้อยหลายสิบกิโลเมตรชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันจ้าละหวั่นนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ระดมทีมเข้าไประงับเหตุใช้รถน้ำกว่า50คันสามารถควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ได้นะครับสุดท้ายเหตุการณ์นี้เนี่ยส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บตอนแรกมีรายงานว่า20รายถูกไฟลวกก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลและมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ1รายเป็นหญิงชราที่ป่วยติดเตียง นอกจากนี้พื้นที่โดยรอบมีบ้านที่ถูกแรงระเบิดแล้วก็ไฟไหม้เสียหายเกือบ10หลังรถยนต์เสียหายอีกประมาณ20คันรวมถึงสถานีตำรวจภูธรเปรงที่ถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหายเหมือนกัน เบื้องต้นแรงระเบิดมีรัศมีรุนแรง 3-4 กิโลเมตรชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเหตุการณ์นี้น่ากลัวมากไฟไหม้นานกว่า30นาทีไปฟังชาวบ้านเล่าครับ
ผมได้ยินผมอยู่ในบ้านได้ยินเสียงก๊าซมันระเบิดอ่ะเหมือนท่อก๊าซมันระเบิด
ครับผม
แล้วมันเสียงสนั่นหวั่นไหวไปหมดผมก็หนีตายเอาตัวรอดอ่ะ หนีเอาตัวรอดทิ้งข้าวของมันหมดเลยไม่ได้เอาอะไรออกมาเลยอ่ะ
แล้วโรงเรียนนี่มีนักเรียนประมาณกี่คนครับ
เกือบ300 คนเนี่ยทั้งนักเรียนทั้งครูอ่ะ
คือช่วงระเบิดนี่คือหนีหมดเลยใช่ไหมครับ
หนีหมดเลยนักเรียนก็โดนไฟ ไอ้ลวกแขนลวกอะไรขนาดหนีไปแล้วอ่ะ มันไปกับลมอ่ะ
อ๋อ
ไฟมันไปกับลมอ่ะส่งโรงพยาบาลไปกันหลายคนแล้ว
ลาวาเลยอ่ะเหมือนไฟอ่ะ
อ่า
เหมือนไฟนรกเหมือนแบบโอ้โหมันเหมือนพายุมาพุ่ง อย่างแรงเลยเป็นเหมือนแบบพายุอะไรอย่างนั้นเลยเหมือนแบบภูเขาระเบิดลาวาอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันระเบิดใช่ไหมครับ
จ้า
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพที่อยู่ในจอตอนนี้นะครับเป็นภาพเปรียบเทียบก่อนและหลังเกิดเหตุ2จุดสำคัญนี่คือที่โรงเรียนเปรงวิสุทธาธิบดีจะเห็นความเสียหายชัดเจนนะครับทั้งที่ป้ายโรงเรียนแล้วก็ตัวอาคารโรงเรียนที่รับความเสียหายจากแรงระเบิดนักเรียนกว่า300คนต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ส่วนอีกที่หนึ่งคือที่สถานีตำรวจภูธรเปรงที่บอกครับอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนก็ถูกแรงระเบิดเสียหายเช่นเดียวกันนี่เป็นภาพเปรียบเทียบก่อนและหลังนะครับล่าสุดตอนประมาณบ่าย 3:20 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพลิงสงบแล้วเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต3ศพบาดเจ็บมากกว่า40คนโดยพบว่าการระเบิดของท่อส่งก๊าซที่ฝังเป็นแนวตามถนนเส้นผ่านศูนย์กลางท่อเนี่ยประมาณ30เซนติเมตรนะครับจุดนี้เนี่ยมีการซ่อมแซมถนนพอดีคาดว่าคนงานน่าจะใช้เครื่องมือขุดเจาะไปเจาะโดนท่อส่งแก๊สท่อส่งก๊าซก็เลยทำให้เกิดการระเบิดแบบนี้ขึ้นครับ นอกจากปัญหานี้นะครับตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมเองก็ยังเป็นปัญหาที่ต้องจับตาถึงแม้ว่าที่จังหวัดนครราชสีมาหลายอำเภอเริ่มที่จะคลี่คลายแล้วแต่หลังจากการลงพื้นที่ไปสำรวจของทีมข่าว Mono29 ยังพบว่าที่ชุมชนบ้านบิงน้อยอำเภอโชคชัยยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับติดตามได้จากคุณพัฒพิชาราชรินทร์ผู้สื่อข่าว Mono29 ครับ เชิญครับ
ค่ะจุดที่ฉันยืนอยู่ตอนนี้นะคะก็คือชุมชนบ้านบิงน้อยหมู่ 7 ตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับน้ำต่อจากอำเภอปักธงชัยค่ะ และจุดนี้นะคะก็ถือเป็นจุดที่มีน้ำท่วมมากที่สุดนะคะในอำเภอโชคชัยค่ะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะคะน้ำได้ลดระดับลงไปมากแล้วแต่ว่าในบางพื้นที่บางส่วนนะคะก็ยังคงพบว่ายังมีน้ำท่วมขังอยู่ค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดที่ชุมชนบ้านบิงน้อยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดพบว่าในพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนที่ติดกับถนนใหญ่ระดับน้ำได้ลดลงเกือบเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว แต่ยังคงพบบ้านเรือนและที่นาบางส่วนที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะโดยจากการพูดคุยกับนายชาติชายกรโคกรวดผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 บ้านบิงน้อยเปิดเผยว่าหลังจากทราบข่าวว่าจะมีมวลน้ำไหลมาจากอำเภอปักธงชัยมายังอำเภอโชคชัยนะคะก็ได้แจ้งให้ลูกบ้านเตรียมการรับมือปรากฏว่ามวลน้ำไหลเข้าท่วมในพื้นที่ชุมชนบ้านบิงน้อยอย่างรวดเร็วตั้งแต่เวลาประมาณ 2:00 นของคืนวันที่ 19 ตุลาคม โดยระดับน้ำในทุ่งนาสูงประมาณ 3 เมตรส่วนบ้านเรือนของประชาชนระดับน้ำท่วมสูงประมาณ 1 เมตรครึ่งซึ่งมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายประมาณ 100 หลังคาเรือนจากทั้งหมด 275 หลังคาเรือนค่ะจุดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็คือบ้านเช่าจำนวน 60 ห้องที่ประชาชนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้แล้วก็ได้ย้ายออกจากพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและยังพบว่าที่นาเสียหายอีกกว่า 400 ไร่ค่ะสำหรับแผนการฟื้นฟูนะคะก็ได้เตรียมความพร้อมช่วยเหลือชาวบ้านทั้งการยกสิ่งของทำความสะอาดและการช่วยเหลือเยียวยาด้านการเกษตรค่ะ
เราเอาประสบการณ์ปี53มาพอมีน้ำมาปุ๊บเราบอกเลยเก็บของเตรียมขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็การดูแลเรื่องการเก็บข้าวของเก็บ อุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับแล้วก็ ถือว่าโชคดีมากครับพี่น้องบ้านเราได้ให้ความร่วมมือในการที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะครับข้าวปลาอาหารที่ให้มาไม่มีการซื้อแม้แต่บาทเดียวนะครับก็จากหน่วยงานด้วยจากชาวบ้านด้วยเอามามอบให้แล้วก็ทำแจกจ่ายกลับคืนสู่ชาวบ้าน
ทีมข่าวยังได้พูดคุยกับนางวรรณาเลิศประภัยสกุลนะคะหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบบอกว่าน้ำท่วมเต็มพื้นที่บ้านรวมทั้งที่นาข้าวอีก 44 ไร่ตอนนี้ได้รับผลกระทบเรื่องการสัญจรที่ไม่สามารถเดินทางได้ค่ะ
มันมามันค่อยๆขึ้นมาช่วงตี 3ฉันลุกมาน่ะมันค่อยขึ้นค่อยขึ้นค่อยขึ้นฉันก็ลำบากมาก ก็วิ่งหานู่นหานี่กลัวมันจะถ่วมของไงลูกหลานก็หลายคนนอนในบ้านฉันก็กลัว ตอนนั้นก็ขอผู้ใหญ่ขอถุงอบตเขามาใส่หน้าบ้านให้หลังบ้านให้ ถุงเนี้ยพวกเนี้ยดีไซน์จ้ะคือของน่ะขนยากมากเราลูกหลานก็เยอะ เราจะทำยังไงก็เลย ขอเขาไปเขาก็มาให้เขาก็ช่วยแบกมันแต่เราก็ไม่เอาเยอะ
จากพื้นที่อำเภอโชคชัยนะคะหลังจากนี้ปริมาณน้ำจะค่อยๆลดลงโดยจะไหลไปทางอำเภอพิมายต่อไปนะคะซึ่งสถานการณ์ในหลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงหากยังคงมีปริมาณน้ำฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะซึ่งหลังจากนี้ก็คงยังต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปค่ะ
คุณนกพัฒพิชาราชรินมากนะครับรายงานสดจากที่อำเภอโชคชัยนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังที่เอามาฝากกันวันพฤหัสบดีแบบนี้กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ